สวัสดีครับพ่อเซียนภูเขียวครับ
สวัสดีครับบุญนำโชค
ครับพ่อเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
โอ้ยนั่งเมืองแนวทางเมือง หาหมองที่เอาเงินใส่นี่ละ
<laughs> โอ้ย งวดนี้ยากหลายวานแม่นลืมมีหยังลืมตาม แนวทางของพ่อจันดิ
ว่ากันอยู่บุญนำโชคนี่คือยากสิเนาะว่าเนาะ
ครับ
เห็นไปจิบเห็นไปหน้านะเนื่อยว่าโอ้ยยากหน้าลง ให้ลงหน้าที่ว่าเราไปเล่นอยู่ป่าไผ่พุ่นนะว่าเนาะ
ครับ <laughs> อืม
<laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่ป่าไผ่กับตัวหน้ากับกล้วยกับงัวเนี่ยล่ะ
ครับพ่อ
เนี่ยบอกกับยายโอ้บรรยากาศแท้นี่เนาะ
ครับ
เป็นไดมาเนาะเงางานน่ะ
งวดเบิ่งหนึงกะ พ่อได้ปนพ่อ
โอ้ กะ คือกันนั่นละกะได้ยกครัว
ครับ
ได้ทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่ทั้งนั่นล่ะยกครัวเลย
โอ้
กับว่าหลายดอกกับว่าละ40-50 บาท
โอ้อ้าวก็ยังดีเนาะพ่อเนาะ
ใช่อยู่ เลขมันเข้ามา มันเกิดมันออกตัวตรงเลยได้ เรียนหนักอยู่คุณโชค
ครับ
ได้093เนี่ย
โอ้ครับ
ได้สองเด้ง093แล้วก็ ยังละ903เนี่ยนะ
ครับพ่อครับ
ได้สองเด้งกันเนี่ยตัวตรงตัวซื้อบ่ออก
โอ้ครับ
ได้สองเด้ง กัน
อืม
ถึงยกขั้วเลยวะ
ครับ
ได้ยกขั้วเลย พ่อแม่ลูก3 4 5 คนได้เบิด
โอ้หมานเนาะพ่อเนาะ
ได้คนละ เครื่องหมื่นคนละหมื่นตัว
โอ้ครับ
โอ้มีเงินนี่ล่ะบุญโชค เฮ็ดเลขมานี่ถึงยกขั้ว
ครับ
เพียก็บ่เถียงดอก เป็นไดล่ะทั้ง เส้นทองว่าหมานมาล่ะ
เส้นซองก็ได้หน่อยหนึงพ่อ
เออเอายังดีเลยดึงทุนขึ้น
ครับ
วันนี้เป็นไดล่ะงวดนี้
งวดนี้ก็สิมานี่แหละมาถาแนวทางของพ่อนี่แหล้ว
โอ้ ตามก็ได้อยู่แล้วล่ะเฮ็ดไว้บอกกันอยู่บุญโชคนี่ คือสิบ่นั่นแหละที่เรายากเรา เป็นโรคแลนตามตำหลังอยู่เนาะ
ครับ
แลนไปหาผู้บาน้อยเลย
ครับ
นี่ก็ เอ๊ะทางผู้ใหญ่เขาเป็นได้เงิน
อ่าปู่กะเข้าไปไหว้ได้แล้วพ่อเข้าไปไหว้ได้ปกติแล้วครับ
ปกติแล้วแม่นบ่
ครับผม
โอ้ยมีแต่ข่าวจังได๋อยู่ไปวานกันเว้ย
ครับ
ต้องหา คนเล่นหาความ นั่นมาให้สั่งให้แปลงไหมเป็นบ่ล่ะ
ครับ
หาคนจะเล่นมาให้ ไว้ท่านดังๆไอ้ วันนี้เราผู้ใหญ่เพิ่นก็ แต่คนนี้ก็ดังแล้วเด้อตอนนี้ก็ได้
ครับ
ตอนนั้นเกือบจะใส่ขึ้นแล้วผู้ใดก็ อ่านไว้ตาท่าไปแล้วทีนี้
ครับ
ก็ พอเบิ่งโยเบิ่งแทบทุกนั่นล่ะ
ครับผม
ตาม บุญโชคไปก็ตามไปเบิ่งไอ้นั่นกัน
ครับ
ตามไปหาผู้น้อยไปหาผู้ผมยาวสุดว่า
ครับ
แล้วตั้งหมู่เขาจับเลขด้วยกันได้ไหม
ครับ
หาตัวมาละเขามีพ่อตัวเขาพ่อแสวงน้ำตัว
ครับแม่นบ่
เอาบุญโชค
อ้าวพ่อจวดจาดฟาดยาวรถ
จานโดนมันว่า
ครับผม
มันก็ ตัวเน้นมันก็ มี6มี0
60
กับ7กับ1
71
แมน บัดนี้ ตัวเด่นบ่จับเป็นเลข4แล้วบุญโชค
เด่น4บ่
แมนพอจับเป็น4
เอ้าพ่อเป็นหยังคือเด่น4แต่ในตารางคือบ่มี4
ในตารางนี่มันบ่มี4แต่ที่เด่นตัว4มันมาพอจับ4มาเป็น46เนี่ย
อืม
มาเป็น64 เอาตัวเด่นมาใส่ตัวนี้เลยแต่นี่บุญโชค
ครับ อ้าวบาทนี้ครับผม
ตัวเด่นมาใส่ก็จับให้46
5 4 6
47
4 7
40
4 0
14
1 4
นี่พอจับ3ตัวให้147
1 4 7
แมน นี่ละตัวเน้นนะ
ครับ
ชุดเน้น ถ้า FC เพิ่นสิ ดึง61 71ที่ก็ได้
ครับ
เนี่ยดึง4ตัวนี่ก็ได้
ครับพ่อ
ดึง4ตัวให้กันจับเป็น2ตัวจับเป็น71แบบเนี้ย
ครับ
จับเป็น70หรือ60แบบนี้ก็ได้
ครับผม
ตัวเน้นนะแต่พอสี่มันมา สี่มาแห้งอยู่เด้
ครับ
ในของพ่อ
อืม
ปัจจุบันเรียงตารางผู้ร่วมโชค
ครับพ่อครับ
มี5มี2มี9
5 2 9
แมน6 3 0
6 3 0
ที่นี่พอเด่นให้6
เด่น6
แมน ที่นี่พอจับกล้วย69
6 9
60
6 0
62
6 2
36
3 6
39
3 9
ก็54
5 4ครับผม
ที่นี่พอจับ3ตัวให้639
6 3 9ครับ
แมน นี่ละจุดเด่นนะ
อืม
ทีนี้ ตัวที่พ่อมักนี่ในชุดตารางนี่พ่อมัก62อ่ะบุญนำโชค
มัก62
แมน
ครับผม
นี่แหละตัวพ่อมัก ถ้าพ่อจะดึง3ตัวพ่อดึง562กับ 639เนี่ยตัวดึง3ตัวนี้สองชุดนี้
อืม ครับผม
ตัวพ่อมากก็มี639 562นี่แหละ
ครับ
แต่พอไว้เขียนลงหา62ไว้ก็เขียนไว้แค่639อันนี้
ครับผม
ตอนนี้3ตัว ชุดเน้นนะ พ่อดึงเป็น471เนี่ยบุญนำโชค
สามตัว471
แมน
ครับ
แต่ว่า สูตรมันมา1147ละ
ครับผม
สูตรมา147แต่พอสี่พอสี่เป็นหลักร้อยเด้
ครับ
นี่สูตรของพ่อมันมา147
อืม
นี่พ่อสิดึงเป็น471
ครับ
แต่ว่าพอ ในสุดเด่นมันมาหลักร้อยแต่ได้พ่อดึงสี่เส้นเลย
ครับ
ให้เป็นเราตามนี่กันที่เราแบบนี่สูตรก็ได้
ครับ
บัดนี้งวดไอ้เลขวินพ่อพอเห็นเรื่องงวดนี่นะบุญโชค
โอ้เลขวินบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่พ่อ
แม่นพ่อพอเห็นเหมือนงวดเนี่ย
ครับผมครับ
นี่ละชุดที่พ่อ มาก็คือ562 639
ครับ
สองตัวพ่อก็เน้น62
ครับ
นี่ละ พ่อเน้นนะ แต่ข้างล่างเนี่ยพ่อจะเน้น ตัวชุดเน้นเนี่ย
ครับ
พ่อเน้น4774ว่ะสองตัว
เน้น4774
แม่น
ครับ
พ่อจะซื้อกลับกัน
อืม
ทุกเที่ยวพ่อซื้อว่ากลับเลยพ่อ โอ้นอน วันย้ายเลยว่า เจ้าซื้อเลขไม่ให้กลับซื้อเลขไปนี่มันตายด้วยกันนะ
ครับ
วันนี้พ่อเลยกลับซื้อเลขอะ
ครับ
เอาหมุนโชค
ครับพ่อครับ
ส่งมาน
ครับ
อยู่ดีมีแห้งแห้งบาง
ครับพ่อครับ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข่
ครับผม
เงินใส่ตลอดไป
ครับพ่อครับ
เอาโชคดีโชคดี
ครับขอบคุณพ่อครับที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ